สวัสดีครับ พบกับช่องชาวนาพาทำสวนอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้วันที่ 9 ธันวาคมนะครับ 2565 ครับ ยังเกี่ยวข้าวอยู่เลยครับ เกี่ยวยังไม่เสร็จ อันนี้รถมาเกี่ยว หลังจากซ่อมเสร็จไปแล้วนะครับ ก็ จากการที่ แท็กตกล่องแล้วก็ ตัวแท็กมันยืดนะครับ แล้วก็ได้เอาทีนี้ตัวตั้งมันคดนะครับ ตัวตั้งโซ่มันคด ก็เลย ทำงานอยู่นานประมาณถอดประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วเอาไปเชื่อมที่อู่ นะครับ ตอนแรกทำมาเชื่อมแต่ใช้ตู้เชื่อม ตู้เล็กนะครับ เลยมันเชื่อมไม่อยู่ เลยต้องมาเชื่อมเป็น ในตู้เชื่อมตู้ ที่ไฟแรงๆนะครับมาเหล็กมันถึงจะอยู่นะครับ ก็ เสร็จไปก็ใช้งานได้อยู่ ก็เกี่ยวไปได้แล้วก็ประมาณ เกี่ยวได้ประมาณ20 ไร่แล้วครับตอนนี้ ก็ มาจากแปลงอื่นก็ที่เกี่ยวมาก็เกี่ยวมา 16 ไร่แล้วครับสำหรับแปลงนี้ก็เกี่ยวได้ประมาณ 20 ไร่แล้วครับ ก็ เจ้าอื่นเขาก็เสร็จไปหมดแล้วนะครับ เหลือผมนี่เจ้าเดียวเลยครับ ก็ข้าวก็ กรอบหมดแล้วครับ คือเกี่ยวไปก็ ไม่ต้องตากครับ เอาไปกวาดหญ้าออกก็ กวาดหญ้าออกก็ เอาใส่ถุงเก็บไว้ขาย เป็นข้าวแห้งได้เลยนะครับ ก็ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์หักมันจะเยอะกว่านะครับ เวลา ข้าวเวลาเอาไปสี ที่เปอร์เซ็นต์ต่อ100 กรัมก็มันจะหักเยอะกว่า แต่ถ้าเก็บไว้นานสัก3 เดือนน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเคยเก็บอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันเดี๋ยวเกี่ยวต่อ นะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ปีนี้นา ทางนี้ได้ข้าว เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะปีก่อนๆหน้านี้ก็แทบไม่ค่อยได้ข้าวเลยครับ ก็ มันจะแล้งตลอดครับ เพราะว่า นาบริเวณนี้นะครับ นาบริเวณนี้จะเป็นนา โคกนะครับ จะค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะมีต่ำอยู่บางนานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นนาต่ำนะครับ เนี่ยถ้านาต่ำก็น้ำท่วมไปเลยครับ ก็ท่วมไปเลย นะครับ ก็ปีนี้เกี่ยวได้แล้ว 3 อุ้มนะครับ อันนี้เหลืออุ้มที่ 4 จะได้ไหม นะครับ คิดว่าน่าจะได้นะครับ 4 อุ้ม เพราะว่ายังเหลืออยู่หลายแปลงอยู่ นะครับ ก็ผู้ใหญ่เกี่ยวเหมือนเดิมครับเจ้านี้ เจ้าช้าง ก็หลังจากซ่อมไป ประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็กว่าจะได้เกี่ยว ก็เกี่ยวหลังเขาแล้วครับเพราะว่า นาใกล้เคียงก็ เกี่ยวเสร็จหมดแล้วครับ ก็มี นาผมนี่แหละเกี่ยวช้าที่สุดแล้ว ก็ค่อยๆเกี่ยวไปนะครับ ก็เกี่ยวก็ช่วงนี้ก็พอดีก็ น่าจะอัดฟางได้อยู่เพราะว่าไม่โดนฝนเพราะว่ามีหลายเจ้าที่ว่า เกี่ยวข้าวแล้วจะรออัดฟางแต่ฝนดันมาตก ใส่ฟางแล้วก็เลยฟางก็ เปียกหมดเลยครับ ก็ บางเจ้าไม่ได้ฟาง ครับ อันนี้ก็ยังเหลือพออัดให้ ควายได้กินได้บ้างนะครับ ครับสำหรับใครที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับเกี่ยวเสร็จแล้ว วันไหนนานหรือยังครับ แล้วก็ ข้าวที่ตากแห้ง ก็ไปขายแล้วยังนะครับ ก็ลองเม้นต์มาบอกว่า ได้ราคากันเท่าไหร่นะครับ เท่าที่สังเกตนี่ตอนผมไปดูนะครับว่าตอนนี้ข้าวที่ตากแห้งแล้วข้าวใหม่นะครับ ก็ ราคาอยู่ประมาณ13 บาทนะครับในเขตจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าสกต.บางที่ก็จะให้13 บาท 10 ตังค์นะครับ เท่าที่เห็น ก็ราคาก็ประมาณนี้นะครับ แต่ข้าวเก่านี่ไม่แน่ใจไม่ได้ถามนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งขายไปนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เพิ่งขายไปประมาณได้ประมาณ กิโลละ15 บาทนะครับ ข้าวเก่านะครับของปีที่แล้ว นะครับ ข้าวใหม่ที่ตากแห้งแล้วก็ได้13 บาทครับตอนนี้ ราคาอยู่ประมาณนี้อยู่ครับ ก็รอบนี้ต้องขับเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงล่างไม่ค่อยดีนะครับ ต้องค่อยๆไป เดี๋ยวจะไม่จบงานปีนี้กัน ก็เลยบอกให้ผู้ใหญ่เบาๆหน่อย ถ้าไม่จบงานแล้วแย่เลยวันนี้ปีนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมคงลงวันนี้ครับ แต่ว่าคลิปเก่าๆอาจจะมีตามหลังมานะครับ ช่วงที่ว่าซ่อมรถซ่อมอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมี ให้ดูนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องชาวนาพาทำสวนของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ